The Leader Insight เจาะวิสัยทัศน์ผู้นำ พบผู้นำตัวจริงแถวหน้าของประเทศ โดย จิระห้องสำเริง สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต พี แปดสิบ ลองก้าคอมบูชา ชาหมักแท้ ลำไส้ดีไม่ต้องรอ และยาสีฟันสมุนไพรด็อกเตอร์วี กลิ่น เหงือก เสียว หลอดเดียวจบ
เก้านาฬิกาสิบนาทีสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันพุธครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาพบกับอาจารย์อารักษ์ ราษฎร์บริหาร นะฮะ ก็ เป็น ซี อี โอ ของ Eastern Power Group แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้าน ขนส่งทางรางแล้วผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจด้วยครับ สวัสดีครับอาจารย์อารักษ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพูดกันเรื่องของโครงการรถไฟความเร็วสูงสามสนามบินนะครับ
ความเร็วสูง ครับ
ก็ได้รับความสนใจค่อนข้างมาก มีคำถามใน YouTube ครับ อาจารย์อารักษ์ฮะหลายเรื่องด้วยกันนะฮะที่ที่อาจจะต้องการคำตอบหน่อยฮะเช่นง่ายๆก่อนเลยนะครับ
ครับ
สายสีแดงที่อาจารย์บอกว่าจะมีการ ทำต่อวิ่งจากหัวลำโพงไปมหาชัยเนี่ย
ครับ
ต้องถามว่า คุณบุญเลิศนะคุณบุญเลิศถามว่าตลาดร่มหุบจะหายไปไหมฮะอาจารย์ห่วง ห่วงเรื่องนี้
คือคืออย่างนี้ครับคือถ้าสายสีแดงเกิดเนี่ยนะครับตลาดร่มหุบ แล้วแต่ว่าเขาจะออกแบบยังไงพี่จิระนะครับ ถ้าเขาออกแบบเป็นยกระดับยกระดับให้มันวิ่งบนบนคอนกรีตเพราะว่าต้องบอกงี้ครับว่าอันที่หนึ่งก่อน ถ้าจะมาทำทางคู่นะฮะบนเส้นทางที่มีทางตัดผ่านถนนหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ มันจะอันตรายมากๆนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าทำแบบ ไม่ยกระดับเขาก็ต้องใช้วิธีล้อมรั้วหมด ล้อมรั้วหมดเลยตลอดแนวทางเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันต้องล้อมรั้วหมดเพื่อไม่ให้คนเข้าไปเนื่องจากมันเป็นกระแสไฟฟ้าครับพี่จิระ กระแสไฟฟ้าแรงสูงมากด้วยนะอย่างที่วิ่งกันอยู่นี่คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์พี่จิระของบ้านเรานี่สองร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์สาเหตุที่ต้องเป็นกระแสสลับแล้วก็แรงสูงขนาดนี้ก็เพราะว่าแต่ละสถานีมันอยู่ไกลครับถ้ามันเป็น ดี ซี นะครับ direct แบบ ดี ซี ไฟ ดี ซี แบบ บี ที เอส เนี่ยไฟ ดี ซี นะฮะประมาณหกร้อย ห้าร้อยกว่าโวลต์ถึงหกร้อยโวลต์เนี่ยนะครับ สถานีมันใกล้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะ กำลังหรือกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะสามารถวิ่งแต่ละสถานีได้แต่ไอ้ตัวเนี้ยอยู่ห่างกันสถานีของรถไฟสายสีแดงอยู่ห่างกันเยอะนะครับ สองถึงสาม กิโลห้ากิโลอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องใช้กระแสสลับนะครับแล้วต้องใช้กระแสแรงนะมันก็จะออกมาเป็นประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์สำหรับที่วิ่งกันอยู่เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าถ้าเราไปแตะหรือไปทำอะไรที่มันเคยทำอยู่เนี่ยนะครับบางทีมันไม่รู้สึกเลยถ้าพี่จิระเคยเห็น วิดีโอ YouTube ของรถไฟของอินเดียนะครับมีคนหนึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าไปนั่งอยู่บนหลังคาคนก็รีบเรียกให้ลงมาก็ไม่ยอมฮะทีนี้เขาก็เผลอลุกขึ้นยืนแล้วมันจะล้มเขาก็ไปจับ ราวข้างบนคิดว่าเป็นราวแต่จริงๆคือสายไฟฟ้าแรงสูง
อืม
เรียบร้อยเลยครับไหม้ทั้งตัวเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคืออันตรายมากดังนั้นเนี่ยถ้าจะมองดูแบบนี้ถ้าเป็นระบบรถไฟฟ้าวิ่งไปเนี่ยตลาดอยู่ไม่ได้ครับพี่จิระ
ครับ อันตราย
ตลาดอยู่ไม่ได้อันตรายมากๆครับไอ้ที่ประเภทแบบทำของไปบนรางนู่นนี่นั่นไปอะไรไปมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับอ่ามาแล้วมันก็โดยความเร็วของรถโดยอะไรมันก็ไม่ได้อันที่สองก็คือว่าแต่ถ้าสมมุติว่าจะให้อยู่ได้ก็อาจจะทำเป็นทางยกระดับระดับต่ำนะยกระดับเหมือนกันแต่อยู่ในระดับต่ำและคุณก็ไปขายข้างๆอันนี้พอได้แต่เรื่องร่มหุบจะไม่มีต่อไปละเพราะมันไม่ได้ครับมันอันตรายนะครับอันตรายเกินไปมีที่เดียวบ้านเราเพราะว่ารถที่วิ่งเข้าไปในตลาดร่มหุบเนี่ยเขาวิ่งช้าๆและเขาบีบแตรนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ก็อยู่กับชุมชนพูดง่ายเพียงแต่ว่ามันไม่ได้
อืม
commercial หรอกครับนะครับครับ
จะจะอนุรักษ์ไว้ได้ไหมฮะแยก เป็นแค่เป็นโชว์เฉยๆที่จะ ทำ
ทำได้ครับเป็นโชว์ได้ก็เหมือนกับ รถไฟสายเมืองกาญจน์นะครับที่ไปวิ่งบนบนบนทางไม้ไผ่จำได้นะสมัยหลังสงครามโลกนะครับนะตรงตรงนั้นนะทำได้ครับแต่ทำเป็นนั้นก็เอาจากหนึ่งสถานีก็วิ่งรถจากสถานีปลายทางนะครับแล้วก็ไปที่ตลาดเนี่ยนะครับถึงเวลาก็หุบโชว์กันอะไรกันก็พอทำได้แต่ถ้ามันเปลี่ยนไปเป็นระบบไฟฟ้าระบบ commercial แบบนี้แล้วยังไงก็อยู่ไม่ได้ครับ
ผมเห็นในเวียดนามก็มีรถไฟแบบนี้นะฮะที่ว่าผ่านเมืองแล้วก็เรียกว่าอยู่ติดกับตึกสองข้างทางเลยติดกับบ้านเลยก็เป็นระยะทางยาวด้วยใช่ไหมอาจารย์แต่ไม่ใช่รถไฟฟ้าเป็นรถดีเซล
ครับ ครับ ใช่ครับ เป็นรถดีเซลครับรถไฟฟ้าทำไม่ได้เลยครับเพราะมันอันตรายอย่างที่เรียนนะครับแล้วก็อันนั้นก็เกิดจากการบุกรุกครับพี่จิระ
อ๋อ
รถไฟทั่วโลกถ้าไม่ได้มีการกำกับดูแลดีๆก็บุกรุกแบบบ้านเราครับนะแถวแถวมักกะสันเห็นไหมครับก็สร้างอยู่ริมทางรถไฟเลยนั่นนะบุกรุกทั้งนั้นเลยครับพี่จิระครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่ารถไฟจะต้องมีจากกึ่งกลางของทางออกไปเนี่ยไม่น้อยกว่าสี่สิบเมตรเป็นอย่างน้อยนะครับสี่สิบเมตรต้องไม่มีอะไรเลยนะครับอ่าแล้วก็แล้วแต่ว่าถ้ามันอยู่ในสถานที่ที่มันมี
ครับ
container yard หรืออะไรมันก็จะกว้างไปนะบางที่อาจจะกว้างถึงห้าร้อยเมตรก็แล้วแต่ครับ
เห็นเห็นใน ใน วิดีโอที่ถ่ายมาเนี่ย ทำเป็นร้านกาแฟติดกับทางรถไฟเลยที่เวียดนาม
ครับ
ก็เป็นกลายเป็นจุดขายไปแต่ว่าคง
ใช่
คงจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแน่นอนนะ
ครับเดี๋ยวต่อไปพอทำเป็นระบบรถไฟฟ้ามีชานชาลาชัดเจนมีการเข้าการออกเนี่ยนะครับขายไก่ย่างก็คงทำไม่ได้นะครับครับ ครับ
อ๋อเหรอฮะอ่า
ครับก็ถ้าทำได้ก็ทำได้ยากมากทีเดียวนะพี่จิระเพราะว่า
ครับครับ
รถเนี่ยเขาก็จะจอดเป็นเป็นอะไรที่มันชัดเจนนะครับและต่อไปเนี่ยนะครับพี่จิระทาง ชานชาลาของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเป็นชานชาลาใหม่เกือบหมดถ้าถ้าถ้าเท่าที่ทราบมาก็คือเป็นชานชาลาแบบยกระดับครับชานชาลาสูงก็คือเสมอตัวรถเลย
อืม อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเวลารถจอดมันไม่เสียเวลาปีนขึ้นรถแบบปัจจุบันไงครับพี่จิระนึกภาพออกนะครับ
อ่าฮะ อ่า
ครับปัจจุบันเนี่ยต้องปีนขึ้นรถปีนขึ้นบันไดรถสามขั้น ต่อไปในชานชาลาของการรถไฟมันเป็นชานชาลาสูงหมดเพราะฉะนั้นหนึ่งก้าวเข้ารถเลยนะมันจะทำให้การเข้ารถเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับส่วนจะอนุรักษ์รถชั้นสามเอาไว้เพื่อให้อะไรไว้ผมก็คิดว่า
อืม ครับ
ชั้นสามคงไม่ได้อนุรักษ์เพียงแต่ว่าคงจะเปลี่ยนรูปแบบนะครับทีนี้พอเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับคุณจะขนของเข้าไปก็ก็ว่ากันแต่ว่าเวลาที่จะจะเปิดโอกาสให้มีการเอาของไปขายหรืออะไรแบบเดิม
อืม อืม
<laughs> คงคงยากมากครับพี่ครับ
ผมเห็นที่คนไปไปรีวิวรถไฟจากกรุงเทพไปหาดใหญ่และหาดใหญ่ไปสิงคโปร์นะฮะ
ครับ ครับ
คือพอข้าม ไปที่ปาดังเบซาร์แล้วมันคนละเรื่องเลยนะฮะอาจารย์
ครับ
รถไฟของของมาเลเซียกับของไทยเนี่ย
นั่นนะครับจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับพี่จิระของเขาพัฒนาไปก่อนเราครับเขาทำเป็นระบบทางคู่แล้วก็เป็นระบบรถไฟฟ้านะครับมาจ่อที่ชายแดนละนะครับตรงนั้นก็จะเป็น
ฮะ
ทางคู่ของเขาเนี่ยคือ concept ทางคู่ที่แท้จริงครับพี่จิระล้อมรั้วตลอดแล้วก็ไม่มีถนนตัดผ่านหรือไม่มีรถไฟไปตัดผ่านอะไรนะครับถ้าจะตัดผ่านก็ทำได้สองแบบแบบแรกก็คือถนนลอยไปหรือถนนลอดหรือรถไฟ
อ่า อืม อืม
ลอดแต่วิ่งในคลองคลองขุดอย่างที่ผมเคยเล่าแต่อันเนี้ยมาเลจะไม่มีนะครับจะมีแต่ว่าให้ถนนข้ามไปแล้วก็ให้ถนนลอดเท่านั้นครับ
ครับ ฮะ ครับสัปดาห์ที่แล้วมีโศกนาฏกรรม รถบรรทุกฝ่าไม้กั้นเข้ามานะฮะแล้วก็
ครับ
รถไฟวิ่งชนน่าสงสารมากคนขับรถไฟถึงขนาดเสียชีวิตเลยนะอาจารย์
ใช่ครับครับ
มันน่าจะเกิดขึ้นเลยนะเหตุการณ์แบบนี้
ถูกต้องครับใช่ครับครับแล้วก็เสียหายมากๆครับ
มันมัน ป้องกันอะไรไม่ได้เลยเหรอฮะหรือว่า เพราะถ้าคนฝ่าเข้ามาเนี่ยไม้กั้นนิดเดียวอาจารย์ชนก็หักแล้ว
เอ่อ ครับ ถูกครับถ้าเป็นถนนตัดผ่านนะครับพี่จิระ ทำได้ดีที่สุดก็คือแค่นั้นครับมีที่กั้นมีอะไรแล้วเนี่ยนะครับอ่าหรือ อ่ามีคนถ้าพวกนี้มันจะตัดตัดผ่านมันก็เป็นไปไม่ได้ครับพี่จิระนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยนะครับการการอะไรครับการระแวดระวังนะครับการระแวดระวังอ่ามันดีกว่านี้ก็คือถ้าเป็นในสมัยก่อนเนี่ยนะครับอ่าอ่ารถก็ไม่ได้ติดแอร์นะครับรถเปิดกระจกรถไฟบีบอ่าปูนปูนเนี่ยนะครับบีบแตรเนี่ยก็จะได้ยินก็จะเตือนแต่สมัยนี้บางทีรถรุ่นใหม่มันติดแอร์หมด
ครับ อืม
แต่บางทีแทบจะไม่ได้ยินและเปิดเพลงในรถดังด้วยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นแบบนี้ครับคือคงไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุแต่ความมักง่ายเนี่ยมีอยู่ทั่วทั่วทุกตัวคนนะครับกับบางทีเห็นแล้วเออเห็นไม่มีหรือบางบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เป็นถนนลักผ่านก็ยังเยอะพี่จิระวันนี้เนี่ยตัดผ่านที่ผ่านทั้งหมดแล้วที่มีเครื่องกั้นจริงๆเนี่ยผมคิดว่าไม่ถึงสองในสามอีกหนึ่งในสามเนี่ยเป็นเครื่องกั้นเป็นไม่มีเครื่องกั้นนะครับเป็นไม่มีเครื่องกั้นก็คืออบตอบจเนี่ยไปตัดผ่านเองอาศัยความมักง่ายหรือในชุมชนเนี่ยเขาไปถมกันเองไปทำอะไรกันเองโดยที่การรถไฟไม่อนุญาตแบบนี้ครับแล้วก็การรถไฟบางทีก็เห็นแบบนี้เขาก็อ่าอ่า
ครับ
จะว่าเพิกเฉยก็ไม่ใช่แต่ว่าเขาไม่มีงบมาเพราะว่าเขาจะต้องของบมาทำอย่างเงี้ยนะครับถ้าทำแล้วเกิดอะไรขึ้นมาก็จะเจอมีปัญหากับทางชุมชนอีกซึ่งมันเกิดบ่อยนะครับบางทีเนี่ยกั้นอยู่เนี่ยบางคนมามาทำร้ายร่างกายก็มีอะไรก็มีเพราะว่าให้จอดนานเกินไปแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือหลักการของของรถไฟในสถานีก็อยากอยู่ร่วมกันได้ก็ทำหูไปนาเอาตาไปไล่พอเกิดอุบัติเหตุทีมันก็เกิดความสูญเสียแบบนี้ครับพี่จิระครับ
โอ้เพราะฉะนั้นนั่งรถไฟไป
ครับ
ต่างจังหวัดเราก็ต้องลุ้นนะลุ้นกันนะอาจารย์เพราะรถไฟวิ่งเร็วนะตอน
โอ้ต้องลุ้นครับ ครับ ครับจนกว่าจะมีการประกาศออกมาทำทางคู่ทั่วประเทศและมีการล้อมรั้วเนี่ยอันนี้อันนี้โอเคนะครับอันนี้ล้อมรั้วหรือว่าเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับที่ในในเขตกรุงเทพปริมณฑลกำลังจะทำเนี่ยนะครับตอนนี้เห็นว่ายืดไปถึงธรรมศาสตร์รังสิตละนะครับรถไฟฟ้านะครับแล้วก็ทางทางทางสายทางสายใต้เนี่ยจะยืดไปถึงนครปฐมแต่เขาเองจะทำให้ถึงหัวหินนะครับแล้วก็ทาง
ครับ
ตะวันออกเนี่ยก็จะไปถึงประมาณชลบุรีแปดริ้วชลบุรีแบบเนี้ยนะครับแต่เรียนให้ทราบนะครับว่า ต่อไปเนี่ยนะครับระบบรถไฟของเราเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามระบบนะครับพี่จิระ
ครับครับ
หนึ่งคือระบบทางหนึ่งเมตรนะครับระบบทางหนึ่งเมตรจะมีรถไฟที่เขาเรียกว่ารถคอมมิวเตอร์รถไฟวิ่งระหว่างเมืองรถไฟทางไกลรถสินค้าเนี่ยจะวิ่งบนทางหนึ่งเมตรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นที่อาจจะมีคำถามบอกว่าเขาสาย
อ่ะ
Airport Link เป็น Standard Gauge แล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรชุถูกต้องครับ Airport Link เดิมเป็นเขาเรียกว่า Dedicated Standard Gauge หมายความว่าเป็น Standard Gauge ที่ไม่มีใครมาวิ่งร่วมเลยนะครับเขาก็จะทำตั้งแต่ตัวพญาไทไปจนถึงสุวรรณภูมิไม่สนใจมนุษย์หน้าไหน
อ่า อ่า
กูฉันจะวิ่งแค่นี้ต่อมาเนี่ยเขาขยายครับจาก Airport Link ไปเป็นรถไฟความเร็วสูงสามสนามบินเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยนะครับรถไฟที่จะวิ่งไปสุวรรณภูมิจะถูก
อ่า
share track กับรถไฟความเร็วสูงครับพี่จิระนะครับพูดง่ายก็คือว่าจากดอนเมืองวิ่งไปบางซื่อวิ่งไปพญาไทวิ่งไปสุวรรณภูมิเนี่ยมันจะมีเที่ยวน้อยลงนะแล้วก็จะวิ่งตรงต่อไปยัง
ครับ
ฉะเชิงเทรา อู่ตะเภาเนี่ยนะครับมากขึ้นนะครับเรียนว่า รถไฟที่มันออกไปจาก ดอนเมืองมาบางซื่อไป พญาไทมักกะสันแล้วก็สุวรรณภูมิปัจจุบันมันมีแค่สองทางพี่จิระ
อ่า
มันมีแค่สองทางนะครับมันมีแค่สองทางเท่านั้นและไม่มีนโยบายทำต่อเป็นสี่ทางนะครับดังนั้นถ้าจะมีสายหนึ่งเลี้ยวขวาไปสุวรรณภูมิอีกสายหนึ่งตรงไปยัง ฉะเชิงเทราชลบุรีอู่ตะเภามันจะถูกหารจาก เส้นปัจจุบันนะครับก็คือจะวิ่งจากตัวพญาไทไปเนี่ยสมมติวิ่งไปร้อยขบวนอ่ะแต่จะไปถึงชลบุรีเนี่ยไปถึงอู่ตะเภาเนี่ยได้ไม่ถึงห้าสิบหรือหกสิบนะครับและแน่นอนว่าส่วนที่เหลือก็ต้องวิ่งไปสุวรรณภูมิดังนั้นความถี่ที่มันเคยเป็นว่าจะวิ่งไปสุวรรณภูมิเท่านี้เท่านี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันจะต้องให้ทางกับรถทางตรงที่จะวิ่งต่อนะครับตรงนี้คืออุปสรรคซึ่งมีการ
อืม อืม อืม
มีการชี้แจงข้อจำกัดของ capacity แล้วนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าทางการเมืองในสมัยนั้นไม่มีการสนใจนะครับ capacity มันจะถูกหารนะครับจะหารเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่การหารใดก็ตามมันก็จะส่งผลทำให้อีกสายหนึ่งเนี่ยมีปัญหาไปด้วยนะครับในที่นี้ถ้าเขาเลือกวิ่งไปที่อู่ตะเภา สุวรรณภูมิก็จะต้องลดขบวนที่จะเข้าไปลงครับ
เพราะฉะนั้นโครงการที่กำลังพูดถึงสามสนามบินเนี่ย จะเป็นโครงการที่แยกต่างหากนะหรือว่าใช้ทางร่วมกับ Airport Link ครับอาจารย์ตอนนี้
ใช้ทางร่วมกับ Airport Link ครับไม่สร้างใหม่ครับมันก็เลยมีปัญหาว่า Airport Link ซึ่งเดิมเป็น dedicated เนี่ยมันจะถูกแชร์ไปเป็น
ครับ
long long distance ด้วยนะครับเป็น long distance ร่วมกับรถไฟความเร็วสูงนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ที่มันบอกมาครับที่จีนจะให้สร้างทั้งสองร้อยครับ ซี พี ก็บอกให้สร้างไปสองร้อยทำไมในเมื่อวิ่งในเมืองอ่ะมันวิ่งไม่ได้ถึงสองร้อยอยู่แล้วนะครับมันวิ่งได้แค่นี้อยู่แล้วครับ
อ่า แล้วแล้วความกว้างของรางต้องขยายไหมฮะหรือว่าเท่านี้
อ่าเท่าเท่านี้ครับ Airport Link เป็น หนึ่งจุดสี่สามห้า นะครับรถไฟความเร็วสูงก็ หนึ่งจุดสี่สามห้า ครับ ครับ
อาจารย์คิดว่าคุณต้อง
รถไฟหนึ่งเมตรวิ่งวิ่งเร็วไม่ได้ครับวิ่งเร็วสูงสุดที่ปลอดภัยที่สุดก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเกินจากนี้ก็ตกรางหมดก็เทสกันมา
อ๋อถ้ารางแคบก็ต้องวิ่ง วิ่งได้ได้
แค่นี้ครับหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบไม่เกินซึ่งตัวรถไฟที่ที่รถไฟ สีแดงออเดอร์มาเนี่ยวิ่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อสายสีแดงนี่เป็นเป็นรางเมตรหนึ่งเหรออาจารย์
ครับวิ่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ครับหนึ่งเมตรแล้วก็วิ่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบครับ
ทำไมเรารู้สึกว่ามันกว้างเหมือนปกติเหรออาจารย์เวลา
อ่าตู้ฮะตู้มันใหญ่ครับพี่จิระฮะตู้มันใหญ่ตู้ออกแบบยังไงก็ได้ครับครับครับตู้มันจะใหญ่
แต่ว่าวิ่งเร็วมากๆอันตราย
อ่าวิ่งเกินเขาห้ามเลยครับ เขาเทสมาห้ามเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเลยครับ
<laughs> ครับ
ครับเพราะมันจะลอยมันจะมันจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็วิ่งได้แค่นี้ครับในใน มาเลเซียนะครับรถดีเซลลากไปวิ่งได้หนึ่งร้อยสามสิบครับ รถดีเซลวิ่งลากรถ passenger รถโดยสารนะครับครับ
ครับแล้วจากปาดังเบซาไปกัวลาลัมเปอร์นี่เป็นรถ ระดับไหนฮะความเร็วแค่ไหนฮะ
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบครับเป็นเป็นเป็นหัวลากนะครับแล้วก็มีรถไฟฟ้าด้วยซึ่งรถไฟฟ้าก็จะวิ่งได้ประมาณสักร้อยสามสิบร้อยสี่สิบอยู่แล้วครับ
ก็ก็พอเพียงแล้วใช่ไหมอาจารย์
พอเพียงครับจริงๆถ้าสมมุตินะครับว่าต่อไปเนี่ยมีการพัฒนาไปจนถึงหาดใหญ่ลงไปสายใต้เนี่ยนะครับจริงๆเริ่มจากหาดใหญ่ก็ได้ทำระบบรถไฟฟ้าแล้วก็เชื่อมลงไปยังกัวลาลัมเปอร์เลยก็ได้ครับสายเนี้ยจะมีเป็นสายที่ถือว่าจะมีคนใช้ค่อนข้างมากทีเดียวเพราะตอนนี้เขาใช้ขับรถกันมาใช่ไหมครับพอต่อไปมาวิ่งรถไฟฟ้ามาเลยจากกัวลาลัมเปอร์ขึ้นมาจนถึงหาดใหญ่เนี่ยนะครับเป็นระบบรถไฟฟ้านะครับอันนี้รับรองว่าจะจะมีคนใช้บริการมากมายมหาศาลเลยครับ
ครับ อ่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณสุริยะนะฮะ ก็บอกว่าเร็วๆเนี้ยจะให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาโครงการ อ่าของกระทรวงคมนาคมหลายอย่างด้วยกันแต่ว่าจะมีโครงการรถรถไฟชานเมืองสายสีแดงเข้ม
ครับ
จากรังสิตไป ไปธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต อันนี้วงเงินประมาณ
ใช่ครับ
หกพันสี่ร้อย กว่าล้าน รถไฟชานเมืองสายสีแดงช่วงตลิ่งชันศาลายาอีกหมื่นกว่าล้าน หมื่นหกร้อย
ครับ
กว่าล้านรถไฟชานเมืองสายสีแดงอ่อนตลิ่งชันศิริราช สี่พันหกร้อย กว่าล้านนะอาจารย์
ครับ
อันนี้เป็นโครงการที่โครงการเก่าที่
โครงการเก่าครับ
ซึ่ง อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ทำไว้เป็นยี่สิบปีแล้วครับพี่จิระมีแผนแม่บทมีการออกแบบรายละเอียดไว้มากพอสมควรแล้วด้วยครับผมผมยังเคยตอนที่เอาสายสีแดงไป present พวกรัฐมนตรีสมัยนู้นนะครับเขาบอกว่าเริ่มได้เมื่อไหร่ผมบอกเริ่มได้แต่ปีที่แล้ว
อ่า
<laughs> ผมใช้คำนี้ครับแต่ว่ากวนก็กวนนะพี่จิระก็เริ่มได้แต่ปีที่แล้วมันออกแบบ
อ่า อ่า อ่า
detail design เสร็จหมดแล้วอะเพียงแต่ว่าการเมืองไม่ยอมอนุญาตให้มันเดินหน้าต่อครับ
อ่า มันไม่มีงบหรือยังไงฮะอาจารย์ถึงได้ไม่ได้ทำกัน
ในเวลานั้นเนี่ยก็คืองบประมาณอาจจะไม่พอนะครับแล้วก็อันที่สองผมว่ามากไปกว่านั้นก็คือมันมีล็อบบี้จากสายแปลกๆอะไรแบบนี้ครับก็เลยทำให้ที่ปรึกษาที่ปรึกษา ฟังนู่นฟังนี่แล้วก็ชะลอไปอะไรไปนะครับก็มามาเร่งรัดเร่งรีบไปได้ตั้งหลายหลังสมัยนั้นนะครับก็ก็เริ่มมีความคิดและที่จะทำครับ
อ่า ก็คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ในรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหมอาจารย์ดูแล้ว
ถ้าคุณสุริยะพูดแบบนี้ก็น่าจะรับรู้แล้วมั้งครับว่าสมัยท่านเองก็ควรจะทำตั้งนานแล้วนะครับ ศึกษาในสมัยเขาแหละครับแล้วก็มาสมัยถัดจากนั้นก็คุณพงศักดิ์นะครับคุณเสียเพ้งนะครับนะผมเอาตรงนี้ไปเสนอไปเสนอคุณพงศักดิ์นั่นแหละแล้วก็บอกว่าทำตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ถูกปฏิวัติไปอะไรไปนะครับแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางทางกลุ่มนั้นเนี่ยก็ก็มาทำต่อจนเกิดสายสีแดงปัจจุบันเนี่ยนะครับครับ
อ๋อ อ่า อ่า ก็ก็เรียกว่าเป็นโครงการต่อเนื่องจะทำให้สีสายสีแดงที่เปิดใช้ทุกวันนี้มันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่ไหมอาจารย์ในการ
ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ใช้ของที่ลงทุนไปตั้งมากมายก่ายกองให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยครับและคนที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่ใครเลยครับประชาชนทั่วไปได้ประโยชน์นะครับรถที่อยู่บนตามถนนมันก็ไม่ต้องมาติดรถไฟแล้วแต่คุณจะไปติดอย่างอื่นนั่นเรื่องของคุณนะแต่คุณโทษรถไฟไม่ได้ละเพราะรถไฟวิ่งข้างล่างหรือไม่ก็วิ่งข้างบนลอยฟ้าครับ
อ่า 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 ก็หวังว่าคงจะเกิดขึ้นได้นะฮะอาจารย์อย่างที่ได้คาดหวังเอาไว้มีโครงการอื่นๆที่ควรเล็กไหมฮะเห็นว่ามีรถไฟทางคู่ด้วยนะที่จะทำต่อเนื่องอาจารย์
ครับ ใช่ครับทั้งหมดรถไฟทางคู่ควรจะต้องทำให้มันเป็นไม่ใช่ฟันหลอนะครับเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาบางช่วงนี่เป็นฟันหลอหมายความว่าทำจากตรงนี้จากกรุงเทพออกไป
อ่ะ ครับ
แล้วไม่ได้ทำตรงกลางและไปทำตรงปลายอย่างเงี้ยครับอาจจะเนื่องมาจากความไม่พร้อมของการมอบพื้นที่นู่นนี่นั่นอะไรไปแต่ก็ขอให้ทำเป็นทางยาวไปนะครับแล้วก็ อย่างเช่นสายใต้เนี่ยถ้าไปถึงหัวหินได้เนี่ยก็จะเซฟเวลานะครับตอนนี้ทางการรถไฟเขาก็ประกาศแล้วนี่ครับจากกรุงเทพไปจนถึง หัวหินมั้งครับเปิดใช้แล้วทางคู่จากจากโทษครับจาก กรุงเทพนะครับไปจนถึงหัวหินจะประหยัดเวลาลงไปหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งอะไรแบบนี้ครับมันก็จะได้แบบนี้นะครับทั่วประเทศถ้าทำออกไปครับ
ครับผมเห็นคนที่ใช้บริการรถไฟที่มันเปิดแบบนี้แล้วเนี่ย ก็มีคุณภาพนะอย่างเช่นตู้นอนตู้ปรับอากาศนี่ถือว่าเทียบเท่ากับอ่า
ครับ
สากลได้เลยเทียบเท่ากับต่างประเทศได้เลยนะการให้บริการ
ใช่ครับครับเมื่อมันมีความถี่ครับพี่จิระเมื่อมันมีความถี่เนี่ยนะครับมันก็จะสามารถซื้อรถใหม่ได้แล้วมันสามารถวิ่งความถี่ได้มากๆมันก็จะ return ได้ดีครับปัจจุบันมันมันทำ return ไม่ได้เพราะว่าบ้านเราเนี่ยนะครับทางเดี่ยวเมื่อก่อนตอนสมัยผมอยู่เนี่ยทางเดี่ยวมันมี
ครับ
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ พี่จิระ วิ่งทั้งปียังไงก็ได้วันละประมาณสามร้อยห้าสิบขบวนไม่เกินนั้นนะครับก็เลยมีการวิเคราะห์ทำทางคู่ไงครับทำทางคู่ครึ่งหนึ่งเสร็จไปแล้วเนี่ยรถไฟจะเพิ่มได้อีกสามเท่าพี่จิระเป็นพันกว่าขบวนต่อวันแล้วพี่จิระลองนึกดูเวลาหรือประสิทธิภาพมันจะมากขึ้นขนาดไหนนะครับไม่ต้องมารอหลีกครับพี่จิระครับ
อ่า ก็ก็จะทำให้ปัญหาการขาดทุนของการรถไฟเนี่ยลดน้อยลงได้นะอาจารย์
ดีขึ้นแน่นอนใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวนะครับมีคำถามเพิ่มเติม เรื่องของอ่าสัปดาห์ที่แล้วนะถามคุณอารักษ์นะว่ารถไฟความเร็วสูงในเยอรมัน ไอ ซี อี เนี่ย ทำความเร็วในการเดินทางประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้น เส้นทางระยะสั้นอย่างรถไฟเชื่อมสามสนามบินเนี่ย ควรจะมีความเร็วเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมฮะ
อ่า correct นิดนึงนะครับ ไอ ซี อี วิ่งความเร็วเฉลี่ยคือสามร้อยกิโลเมตรนะครับนะครับสามร้อยกิโลเมตรวิ่งได้สามร้อยกิโลเมตร
ฮะ
เพียงแต่ว่าบางช่วงวิ่งสองร้อยวิ่งร้อยก็เพราะข้อจำกัดของทางนะที่กำหนดให้เขาชะลอความเร็วครับนะครับเพราะฉะนั้นที่บอกวิ่งสองร้อยกว่าเป็นไปได้ครับก็คืออยู่ในเมือง
ครับ ฮะ อืม
นะวิ่งอยู่ในเมืองระหว่างสนามบินแบบเนี้ยครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าระหว่างสนามบินดอนเมืองสมมุติไปสุวรรณภูมิวิ่งยังไงสามร้อยก็วิ่งไม่ได้ครับเพราะมันจะมีโค้งมันจะมีสถานีรองรับอยู่นะครับอย่างดอนเมืองมาพญาไทที่จะมารับเนี่ยคุณวิ่งเต็มที่ก็ร้อยนิดๆนะครับสองร้อยยังวิ่งไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นตัวที่ได้ยินว่าเป็นสองร้อยกว่าอันนั้นคือข้อจำกัดของทางข้อจำกัดในเมืองหรือข้อกำหนดของการรถไฟแต่ไอ
ครับ อืม อ่า ครับ
ซี อี เนี่ยวิ่งได้ประมาณสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้วนะครับเป็นเป็นมาตรฐานของเขาส่วนจะถามว่ารถไฟถ้าจะวิ่งแบบนี้เท่าไหร่อย่างที่เรียนนะครับถ้าจะทำความเร็วสูงไปจนถึงอู่ตะเภา
อ่า ครับ
แน่นอนผ่านสุวรรณภูมิไปแล้วคุณทำความเร็วได้ตรงนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาเทคโนโลยีไหนมาพัฒนาครับนะครับ
อ่า
ทุกประเทศที่ไม่มีรถไฟเป็นของตัวเองรถไฟความเร็วสูงแล้วเอารถไฟความเร็วสูงมาครั้งแรกเขาไม่อยู่นิ่งนะครับเขาจะเอามาเพื่อพัฒนาธุรกิจหรืออุตสาหกรรมในประเทศนะครับอ่ะก็คือว่าเราคิดว่าเราจะพัฒนาไปจนถึงไหนล่ะถ้าเราคิดว่าจะพัฒนาไปจนถึงสามร้อยเป็นเป็นหลักเราก็ต้องซื้อสามร้อยเข้ามาแล้วก็พัฒนาคนในประเทศให้รองรับการพัฒนาระบบสามร้อยกิโลเมตรเพราะเรายังหวังว่าสายต่อไปเราอาจจะทำเองคุมเองอะไรเองก็เป็นได้นะครับอันนั้นคือนโยบายในระดับวิสัยทัศน์ของรัฐบาลนะครับแต่ถ้าเราบอกว่าเราจะซื้อตลอดเราไม่สนใจ
ครับ
อันนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับเพราะว่าโดยปกติถ้าไม่ซื้อมันก็จะเป็นทาสครับอย่างไต้หวันเนี่ยไต้หวันของเขาเนี่ยสามร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงรถไฟไต้หวันชินคังเซ็นนะครับสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนั้นเนี่ยเขาหวังพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศของเขาด้วยนะครับว่าจะอะไรยังไงแต่สุดท้ายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าโครงการนี้ล้มละลายครับพี่จิระ และปัจจุบันในการรถไฟของไต้หวันเนี่ยถือหุ้นใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พูดง่ายๆก็คือซื้อสัมปทานคืนจากเอกชนเอกชนก็ลดสัดส่วนลงไปครับโครงการนี้เป็นอะไรที่ให้เอกชนทำหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยรัฐบาลไม่เกี่ยวผลก็คืออยู่ไม่ได้นะครับรัฐบาลก็ต้องใส่เงินเข้าไปเพราะฉะนั้นรูปแบบของไต้หวันชินคังเซ็นเนี่ยเป็นรูปแบบที่รัฐบาลเอามาช่วย ซี พี เป็นโครงการ ซี พี ปัจจุบันนะครับก็คือให้ ซี พี สร้างให้เสร็จรัฐบาลจะผ่อนคืนนะครับคือไม่ให้เป็นภาระเพราะเรียนรู้จากเรื่องของรถไฟความเร็วสูงไต้หวัน
ครับ ฟังความเห็นของท่านผู้ฟังแล้วก็อยากจะให้โครงการนี้เกิดขึ้นนะฮะ ไม่อยากให้ติดขัดก็หวังว่ามันจะผ่านไปได้อาจารย์
ครับ ครับความเห็นผมอะอยากจะให้เกิดขึ้นจริงๆนะครับไม่ได้ทำอะไรแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดแบบนี้มันมันมันไม่สมศักดิ์ศรี <laughs> มันไม่มันไม่สมอะไรใส่ไปนะครับไปเอาเทคโนโลยีโบราณมาอย่างเงี้ยนะครับทั้งๆที่ปัจจุบันมันไปถึงสามร้อยแล้ว
ฮะ ครับ
ก็เอมสามร้อยเลยครับแล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศเพื่อรองรับนะครับอ่าถ้าเราทำได้เราจะเป็นคนแรกๆคนที่สองโทษวันนี้อินโดทำเรียบร้อยแล้วนะรถไฟความเร็วสูงก็วิ่งแล้วแต่อันแต่นั้นจีนไปลงดังนั้นถ้าเราเอาสามร้อยมาแล้วเราเอาเทคโนโลยีอื่นเข้ามาก็พอจะแข่งเรื่องเทคโนโลยีได้ครับเพราะบ้านเราเป็นประเทศที่พัฒนาอุตสาหกรรมได้ดีที่สุดชาติหนึ่งในอาเซียนอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าถ้าเอามามีการประกอบรถตู้มีการประกอบอะไรต่างๆในประเทศไทยเชื่อว่าอุตสาหกรรมความสามารถของอุตสาหกรรมในประเทศเราเนี่ยจะสามารถพัฒนาระบบรถระบบรถไฟฟ้าระบบการประกอบรถยนต์เนี่ยเหนือกว่าทุกชาติในอาเซียนอยู่แล้วครับ
ก็มีข่าวดีนะครับว่าเมื่อวันจันทร์มหาอาจารย์มีการประชุมบอร์ด อี อี ซี นะฮะคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกมีคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะฮะก็พูดถึงโครงการนี้อาจารย์บอกว่า
ครับ
ก็ก็อยากจะให้เริ่มอยากจะให้เดินหน้า
ครับ
นะแล้วก็บอกว่าทางเรื่องของ บี โอ ไอ ที่ที่ ซี พี ไม่ได้รับการต่อ ต่อสัญญาเนี่ยนะฮะไม่ได้รับการต่อใบอนุญาตเนี่ยสามารถที่จะขอซ้ำได้อาจารย์
ครับ ใช่ครับถูกครับ
ก็ยังลุ้นอยู่นะฮะยังยัง
ครับขอได้ครับ
ยังดันอยู่
ครับก็ถาม ซี พี เขา <laughs> เขาจะส่งข้อมูลหรือเปล่า
ว่าอยากเห็นไหม
คือรอบที่แล้วเนี่ยเขาส่งข้อมูลไม่ครบพี่จิระ
ฮะ
ครับอาจจะโดยเจตนาหรือโดยอะไรไม่ทราบนะครับแต่พอข้อมูลไม่ครบเขาก็ไม่พิจารณาให้ครับถ้าส่งข้อมูลไปให้ครบเขาก็พิจารณาต่อให้อยู่แล้วครับครับเรื่องนี้
ฮะ ฮะ ครับ
บี โอ ไอ เขา support เต็มที่อยู่แล้วครับ
ฮะ ฟังความเห็นท่าน รองนายกภูมิธรรมแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าก็อยากจะผลักดันให้โครงการนี้เสร็จสิ้นนะอาจารย์
ครับทุกคนคงอยากให้เสร็จครับใช่ครับ
ก็น่าจะเป็นที่ ได้ครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน